ดีครับ ถึงเจบไดเฮ็ดงานนะคะ มือนี้ กระซ้ำเฮ็ดล่ะค่ะ จะจบแล้วนะคะ หลังนี้ product นี้มาพร้อมห้องน้ำโหบันไดอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ พี่น้องคะพร้อมบาร์ด้วยเบย ลูกค้าเจ้าคือออกแบบเก่งแท้ อันนี้ลูกค้าออกแบบเองนะคะ ใน product เจนะคะ โครงเปล่า ลามไปจนถึงเต็มรูปแบบ ต้องติดตามกันนะคะตัวนี้ มาพร้อมห้องน้ำด้วย บุยบุย เอาละค่ะ แล้วก็จะหลังนี้นะคะสองเจ็ดค่ะ ตัวนี้สองเจ็ด เริ่มแรกสองเจ็ด เพิ่ม option มาเรื่อยๆ สอบถามกันเข้ามานะคะผม ได้สองชั้นพร้อมหลังคา สเปคงานเหล็ก สองจุดสาม ค่ะ บน หนึ่งจุดแปด มีห้องน้ำในตัว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น จำภาพนี้ไว้นะคะ สองแสนเจ็ดค่ะตัวนี้ ปูกระเบื้องพร้อมระบบไฟ ชั้นสองยังไม่ปูกระเบื้อง อ่ะ ไป พื้นที่ยังว่างนะคะ ว่างหนึ่งค่ะ ว่างหนึ่ง ว่างสอง ว่างสาม ว่างสี่ ว่างห้า ว่างหก หกหลังค่ะ พร้อมให้เสียบ สี่แสนค่ะ หลังนี้ไม่มีห้องน้ำสามคูณหกนะคะ ทรงจั่วนอร์ดิก สองชั้น ขนส่ง double ค่ะ คูณสองเข้าไปเป็นสองหลังประกบ ข้างในปูกระเบื้องให้เสร็จสรรพพร้อมระบบไฟยังไม่รวมห้องน้ำห้องน้ำสามารถทำได้ทั้งสองชั้นอยู่ที่ สี่แสนหกค่ะ เมื่อกี้เจว่าผิดฮื้อใดวะหลังละสองแสนคือสี่สี่แสนนะคะ มันเป็นสองหลังประกบ เว้าผิดเว้าพลาดเว้าแปดกะ อย่าถือซ่ากัน คุณยายแกแบบเนี้ยเจ๊กลับมาจากออฟฟิศเมื่อคืนนี้ค่ะ ดึกๆเกือบเที่ยงคืน นอนจนฮอดสองโมงเช้า โอ้ยพี่น้อง บังแล้วปลุก บุ้ยแกจะตกแต่งให้ หลังนี้แก ภาคภูมิใจมาก คุณยาย แกทำละ จัดสวนใส่หลังนี้แล้วค่ะ หกค่ะหก รับรอง แกชอบต้นไม้ เดี๋ยวแกจะจัดให้ งานยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เก็บ detail รายละเอียดตั้งเยอะค่ะ เก็บเยอะมาก ก็ยังไม่จบดีก็ขึ้นชื่อว่าเรื่องมากจุกจิกก็ เจติกค่ะ ทีม TZEvent สั่งผลิตกับเราได้นะคะ หลังนี้จบที่ สี่แสนค่ะ เป็นสองหลังพร้อมระบบไฟ ส่วน ระเบียงยื่นออกมาอย่างนี้เมตรยี่สิบคูณสามเมตรนะคะ อยู่ที่หมื่นสองลูกค้าค่ะ ยกย้ายได้ค่ะ สั่งได้ค่ะ แยกประกอบต่างหาก request หลังนี้เลยค่ะ มาดูชิ้นงานจริงได้นะคะ มาดูผลิตภัณฑ์เราได้ มาดูโครงสร้างเราได้นะคะ TZEvent เขาชีจันทร์ค่ะ โซนสัตหีบอยู่ภาคตะวันออกนะคะ ยินดีรับใช้ บ๊ายบายครับ